ไอโยกับสวัสดีทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวาง KaiNoi นะครับ วันนี้เราจะมาสอนอ่าเล่นกิลวอลเว้ยผมเคยรับปากไปว่าจะมาสอนเล่นกิลวอลอือฮึ ก็คือเราก็กดเข้าไปที่กิลของเรานะฮะ เมื่อเรามาที่หน้ากิลของเราแล้วนะฮะ ขอโปรโมทก่อนนี่ก็คือกิลผมนะฮะ ถ้าใครอยากเข้าก็เข้ามาได้ตอนนี้ก็ ค่าที่ สิบ ไม่ถึงสิบหรอกอีกหกคนนะ แต่ตอนนี้เอาคนที่ไม่ on สามวันเอาก่อน มีสามคนนะไม่ on สามวันแล้ว ก็คือ กฎของกิลเราก็คือว่า ถ้าไม่ on สามวันจะออก แต่นี้เพื่อนเก็บเอาไว้มันเป็นเพื่อนผมไปเพื่อนที่เรา ที่โรงเรียนไว้อืม เก็บไว้ สงสารมันให้มันอยู่เถอะ <laughs> ก็คือตอนนี้ก็ขาดประมาณเก้าคนนะฮะใครเข้าก็เข้าได้ชื่อกิลนี้เลยทุกคนต้อง on ทุกวันนะ ไม่ on สามวันเอาทิ้ง ไม่ใช่เอาทิ้งดิไม่ on สามวันเอาออกโอเค ก่อนที่จะไปเรื่องกิลวอลขอพูดเรื่องกิลก่อนก็คือสามารถเข้ามาได้ฮะแล้วก็มาช่วยกันตีบอสทางด้านนี้ด้วย แล้วก็ช่วยกัน อ่าตีกิลวอลโอ้โห ลูกกิลผมก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ก็คือถ้า ถ้าคุณเป็นหัวกิลหรือลูกกิลก็ควรช่วยหัวกิลด้วยนะ ก็คือลูกกิลก็ควรมาใส่ทีมป้องกันไว้ มันจะอยู่ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงข้างล่างสุดน่ะ ตรงไอ้คำว่าทีมโจมตีน่ะ ก่อนที่มันจะ ตีกิลวอลได้มันจะเป็นทีมป้องกันก่อนก่อนที่จะลงสมัครก็คือเราต้องใส่นะทุกคน อย่างน้อยต้องกี่ทีมมันเนี่ยอย่างน้อยต้อง หก เก้า อย่างน้อยต้องสิบทีมนะทุกคนเออมันก็มีเลขบอกอยู่จะนับทำไมวะ อย่างน้อยต้องสิบทีมขั้นต่ำ ก็คือ กิลใหม่ๆที่เพิ่งสร้างมาแรกๆก็คือต้องช่วยกัน จริงๆเลยนะทุกคน เพราะว่า ถ้าไม่ครบสิบทีมใส่ไม่ครบทุกป้อมมันจะ ลงตีกิลวอลไม่ได้เลยเว้ยมันจะลงสมัครไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เห็นเห็นใจเขาหน่อยก็ช่วยๆกันใส่ทีมหน่อยเออ แล้วก็พอใส่ทีมเสร็จปุ๊บมันถึงกำหนดเวลาตีได้แล้วเราก็ใส่ทีมโจมตี อ่าทีมโจมตีก็ไม่ได้จัดเลย มันจัดไว้แล้วแหละแต่ว่ากดเข้ามาใหม่มันก็จะรีให้ใหม่นะทุกคน เราจะใส่เป็นทางด้าน มูลหุ่นแลกา แล้วก็ทางด้าน อ่า เดียโบแทน ไมกี้อืม เพราะว่าเอาเดียโบไปแทงแล้วก็ใส่ตัวเซลลี่เห็ด และเซลลี่นี้ ผมจะใส่แค่ทีมหลักผมนะทุกคน ก็ทุกคนจะใส่อะไรเพิ่มก็ได้ แต่ว่าผมว่าผมใส่แค่ทีมหลักๆผมก็พอแล้ว เพราะว่าอย่างอื่นมันไม่มีเกียร์ไม่ได้มีอะไรดีเลยเว้ยทุกคน ก็คือเออผมใส่แค่ทีมหลักก็พอแล้ว เราก็จะมาพิจารณาว่า กิลเราจะไหวกับทางด้านป้อมไหนเว้ยแล้วเราจะบอกให้เขาตี ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่า นี่จะเป็นป้อมที่แปดอืม ที่น่าจะไหว เพราะว่า อย่างป้อมที่เก้าก็คือมีเก้าดาวของทางด้านอ่ามันชื่อว่าอะไรวะลืมไอตัวเก้าดาวอ่าอ่าอ่า ช่างมันเถอะ ก็จะเป็นตัว โอลิเวอร์เออโอลิเวอร์ก็ค่อนข้าง อ่ะจริงมันก็น่าจะไหวอยู่นะโอลิเวอร์ แต่โอลิเวอร์โอลิโวอะไรโอลิเออร์เอ้ยลิ้นพันโอลิเวอร์ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวดีอยู่ตัวหนึ่งนะทุกคน แล้วก็จะค่อนข้างมีตัวแม็กหลายตัวเลย ซึ่งไอ อ่าไอกระป๋องสเปรย์นี่ก็ตึงอยู่อืม เราไม่เอาดีกว่า ที่ทางแล้วก็มาทางด้านนี้ก็ที่ไม่เอาก็เพราะว่า มันก็มีทางด้านตัวแท้งอย่าง บาวตัวตลก แล้วก็ไอ้บาวนี้อีก บาวเดี๋ยว บาวมายากลบาวตัวตลก แล้วก็ไอ้กุ้งโอ้ ใช่ปะวะออกเสียงถูกปะไม่ถูกหรอก แล้วก็จะมีทางด้านอ่า เดียโบแล้วก็ เซลลี่เซลลี่อะไรวะเซลลี่เซลลี่นางเวทบอลนั่นแหละเออนั่นแหละ ดาเวนเชอร์อะไรสักอย่าง ซึ่งโดยรวมก็คือทีมนี้น่าจะอ่อนที่สุด แล้วก็จะมาตีทางด้านทีมนี้ ก็เวลาจะตีก็แนะนำให้เอาของไปให้หมดเลยนะทุกคน ใช่มันจะเสียเพชรม่วงสองร้อยเพชรต่อหนึ่งชิ้นตีป้อม ตีป้อมป้อมแปด ตี แปดโอเค แปดสิโอเคตีแปด นี่นะฮะทุกคนก็เราก็จะกดไปเลยเว้ย เอาของไปให้ครบ ปึ๊บไปเลย นี่และสามตัวที่เราเลือกในไว้ในช่องสามช่องแรกมันก็จะออกมาเลยเว้ย แล้วเราก็ค่อยมากดอันนี้ทีละอันเหมือนเหมือนเราเล่นอ่าด่านวิ่งอ่ะทุกคน ปล่อยไปแล้วก็คือปล่อยไปเลยไม่สามารถปล่อยได้เหมือนปกตินะทุกคนมันจะปล่อยเป็นตัวตัวไปเลยอ่ะอืม ก็คือทางด้าน Ranger ของเราก็ได้ไปตุ๋ยป้อมของฝั่งเขาแล้วนะฮะทุกคน ตอนนี้เดียโบของเราก็กำลังปะทะกับเดียโบของเขาอยู่ ก็อย่างว่าแหละทุกคนตัวแท้ง ทางด้าน ไอ ดี ของผมก็มีเท่าที่ดูนะ ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่หรอก มีเพิ่งมาสังเกตว่ามีตัวแทงคือตัวเดียวคือเดียโบนะทุกคน ใช่ใช่ใช่ แล้วผมว่าผมก็น่าจะปั้นเดียโบอันนี้แล้วแหละ ปั้นสุดเลยแหละ อืม แล้วเดียโบของเขาก็โดนอ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ลำนั้นลำนำเย้ายวนนะฮะ ก็ทำให้ไปตีทางฝั่งของทีมตัวเอง ก็ทางด้านทาเคมิจิในเดือนนี้ก็ ค่อนข้างจะ buff ดีพอสมควรเลยนะ buff อมตะ อืม ถ้าปล่อยมาหลายๆตัวก็คือ ละอ่าอัตรา skill มันเยอะๆอ่ะ เออ มันก็จะแบบอมตะรัวๆเลยเว้ย อืม ทำให้แบบตัวที่ไม่มีโจมตีทะลุอมตะโจมตียากมาก โอเคเราก็ชนะไปแล้วนะทุกคน การตีกิลวอลก็สำคัญนะทุกคน ก็แนะนำให้มาช่วยกันตีดีกว่า มาไปอีกรอบเลยทุกคนมา โดยการจบกิลวอลอาทิตย์หนึ่งมันจะได้มาเป็นอ่าเหรียญกิล อืม มันก็จะสามารถเอาไปซื้อของในกิลได้ ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันตีนะทุกคน ยิ่งขึ้นไปลีกสูงๆก็ ยิ่งมีของดีๆ ยิ่ง drop เหรียญเยอะ อืม แต่ตอนนี้ขอจัดการแม่งก่อน เดมเก้าดาวผมไปแล้วทุกคน ก็แนะนำว่าถ้า เก้าดาวจริงๆไม่ต้องรีบทำก็ได้ ถ้าทำ max ไม่ได้นะทุกคน พอเก้าดาวควรทำ max จริงๆเว้ย ไม่งั้นมันอาจจะอ่อนกว่าตอน เป็นร่าง hyper อีก พูดจริงนะทุกคน บางที hyper max อะ พออัพ max แล้วมันเอออาจจะดีกว่าเก้าดาวปกติ แต่ถ้าทำเป็นเก้าดาว max ได้ก็แนะนำให้ทำเป็นเก้าดาว max นะทุกคน แต่ถ้าไม่ใช่สายเติม ไม่ใช่สายเติมมันก็ทำได้นะทุกคน แต่เราต้องไปเล่นอา เล่นลีก สะสมเพชรแล้วก็ไปสุ่มให้ได้ตัวกบเก้าดาว เอามายัดใส่ แต่เอาจริงๆก็มันก็ยังพอถูๆไถๆไปได้อยู่นะเลมเก้าดาว ก็เท่าที่ดูแล้ว damage ของเลมจากเจ็ดล้านตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสี่ล้าน แต่เลือดของเลมเยอะกว่าเดิม เอ้า อันนี้มันตัวผมส่งมาช่วยผม <laughs> สุดยอด <laughs> สุดยอดเลย ตัวผมส่งมาช่วยผม <laughs> เอ้า ทุกคน เรมเก้าดาวผมมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นเก้าดาวเว้ยในทีมป้องกัน <laughs> มันยังเป็นเดมมันยังเป็นเรมอันนี้อยู่ <laughs> โคตรเท่อะ ก็คือถ้าเราทะลวงไอ้ทางด้านป้อมอันนี้ได้แล้วน่าจะไปป้อมสิบได้เลยมั้ง มันก็จะตีได้เลย โอเค ก็คร่าวๆก็คือเท่านี้แหละทุกคน ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อย่าลืมมาเข้ากิวผมกันเยอะๆนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องการ ก็นี่เดี๋ยวถ้าถ้าใครไม่รู้นะเหรียญกิวมันจะเป็นอ่า เห็นไหมทุกคนไอ้ดาวไอ้ดาวจีเนี่ย ก็คือเหรียญกิวเว้ยผมเรียกว่าเหรียญกิวนะ มันจะสามารถเอามาแลกของพวกนี้ได้ ก็จะเป็นของที่ดีกว่าตู้เพชรธรรมดานะ อืม มันก็จะดีกว่าตู้เพชรธรรมดา แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะสอนอ่าทำกบ ไม่ดิทำอ่าอัพเป็นเก้าดาว ก็ถ้าใครสงสัยว่าขวดน้ำยามาจากไหน ขวดน้ำยาไม่ดี อย่าสปอยดิคลิปหน้า คลิปหน้าทุกคนคลิปหน้าสอนแน่ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่องวัง KaiNoi ไปแล้วบาย